ดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูสื่อความหมายของบายศรีบารมี 30 ทัศกันนะคะ บายศรีบารมี 30 ทัศเป็นบายศรีเปิดฟ้าเปิดแผ่นดิน เปิดดวง และเปิดสติบารมีธรรม ไหว้องค์ครูเช่น ครูเทพครูธรรม ครูพ่อแก่ ครูศักดิ์เสกเลขยันต์ ครูหมอยานาฏศิลป์ การดนตรี สรรพวิชาอาชีพต่างๆ เป็นบายศรี 5 ชั้น เริ่มตั้งแต่ฐานแรก มีกลีบบัว 8 กลีบเป็นสติปัฏฐาน 4 ไปจนถึงอภิญญาญาณอันบริสุทธิ์วิเศษชัยศรี ฐานชั้นที่ 2 แม่ 15 ชั้นปฐพีมี 4 ทิศ แม่ 16 ชั้นฟ้ามี 4 ทิศ เปิดดวงจิตดวงธรรมเพื่อเป็นสิ่งที่ช่วยค้ำจุนดวงปัญญาบารมี ชั้นที่ 3 แม่ 8 ยกกำลัง 14 มหาจักรพรรดิมี 4 ทิศ เป็นทัศนมงคลวิสุทธิเศษ แม่ 9 ยกกำลัง 16 พระโสรสมี 4 ทิศ เป็นทัศบารมีธรรมอันเลิศคุณ ชั้นที่ 4 แม่ 9 มี 4 ทิศ ยกกำลังพระเกศ แม่ 12 มี 4 ทิศ ยกกำลังพระราหู พระเกศคือลมพระราหูคือเงา สื่อความหมายว่าให้คิดดี ทำแต่สิ่งที่ดี เป็นคุณแก่ท่านและเป็นประโยชน์ส่วนรวมไม่เป็นโทษกับตัวเราเอง พูดแต่ความจริง คือพูดดีไม่ใส่ร้ายว่าร้ายส่อเสียดผู้อื่นให้เสียหาย กล่าวถึงเกี่ยวข้องด้วยเนกขัมมะบารมี ผู้ประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์อยู่เป็นนิสัยของอารมณ์ คือขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ ปรมัตถสมาธิเป็นลำดับไป ฐานที่ 5 ชั้นยอดสุดแม่ 7 มี 4 ทิศ แม่ 9 มี 4 ทิศ สื่อความหมายของอริยบุคคลผู้มีศีลอันเป็นปกติสุขตั้งแต่ศีล 5 ขึ้นไปจนถึงศีล 227 ข้อ และฝ่ายสมาธิปฏิบัติ สมถวิปัสสนากรรมฐาน ด้วยปัญญาอันชอบ และมีความเพียรเป็นเลิศ หากท่านใดชื่นชอบในการอธิบายความหมายและนำเสนอข้อคิดของบายศรี ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เราทีมงานบายศรีเทวนาคาด้วยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอันมากค่ะ ถ้าหากกดไลค์และกดติดตาม เราจะเพื่อเป็นการนำเสนอสิ่งใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้เราทีมงานนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ